สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราก็มาถึงสวีเดนแล้วนะคะ ไปอยู่เมืองร้อนสลายเดือน พอกลับมาก็เจอสิ่งนี้เลยค่ะ เซอร์ไพรส์น่าดู เมื่อวานลงเครื่องก็เจอฝนเลยนะคะ เจอฝนแบบโอ้โห ทั้งลมทั้งฝน หนาวมาก อันนี้ตื่นมาตอนเช้า ตอนนี้กี่โมงของสวีเดนเอ่ย ตอนนี้เราอุ้ย ตอนนี้6 โมงกว่าๆแต่หิมะมาตั้งแต่ตี 5กว่าๆแล้วค่ะ อันนี้เพิ่งตื่น มาก็เจอแบบสุดยอดเซอร์ไพรส์กันจัง อันนี้ก็เป็นตึกที่ยายอยู่ค่ะ อันนี้ตึกข้างๆ ตึกข้างๆมันก็จะ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่มีลมค่ะ มาแต่หิมะ วันนี้ไม่มีลม แต่เมื่อวานลมแรง ออกไปไหนไม่ได้แล้ว วันนี้ยังปรับตัวไม่ได้ ปรับตัวยังไม่ได้ ต้องรออีกสัก2-3 วัน ไม่งั้นจับไข้แน่ อันนี้เราอยู่ชั้น3นะคะ จะมองวิวนิดหน่อย เจอวิวบ้าง นิดหน่อย อุ๊ย นี่เดี๋ยวเราจะออกไป ถ่ายบรรยากาศ ข้างนอกให้ดู บ้านรกหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งมาถึง รกนิดนึง
Did you leave that flag outside or did you bring it inside?
อันนี้ เราก็มี ต้นไม้ด้วยนะคะ ดอกไม้ ต้นโพด่าง โพด่างสวยไหมคะ
You left that yellow flag outside?
เนี่ยค่ะ มันจะยาวรอบบ้านเลย อันนี้ไม่ได้อยู่ใบมันร่วง ใบร่วงไปหน่อย แต่ว่ามาจะมาเจอความร้อนที่ไหนได้ เจอความหนาวอีกแล้ว
Little engine that couldn't.
หนีไปกะว่ามันจะหมด มันมาเซอร์ไพรส์อีก
They don't allow trampolines in the
เนี่ยค่ะ มีพัดลมหน้าร้อนด้วย มีพัดลมด้วยค่ะ แต่ว่ายังไงเราต้องได้ใช้พัดลม แต่ที่ไหนได้ ไม่ได้ใช้ซะแล้ว
So I bought a car this summer and I want to show it to you.
อันนี้ก็ดอกดี ดอกอะไรก็ไม่รู้
First of all,
ออกดอกแล้วค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร มันจะเหลืองนิดนึงค่ะ เพราะเราไม่ได้
It's pretty cool.
ไอ้นี่มัน อันนี้ต้นชะพลูนะคะ ชะพลูสวยไหม เดี๋ยวให้เห็นชัด
Look at her.
ๆ เนี่ยค่ะชะพลู
Name is
ก็งามอยู่
Riri.
แต่เราไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมันนานแล้ว เนี่ยค่ะฝั่งนี้ก็จะมีลมหน่อยนะ อันนี้มันจะเป็นเมืองเก่านะคะ ตอนนี้เขากำลังจะทุบค่ะ ทุบทิ้ง
Here's mine.
มองไกลๆรั้วสีน้ำเงินนะคะ ตรงนู้นเขากำลังจะทุบตึกแถวนั้นทิ้ง
On doing it the hard way.
อันนี้ตรงข้ามกับบ้านยายก็เป็นโรงแรมนะคะ โรงแรมสกันดิก มันกำลังจะทุบทิ้งเหมือนกัน แล้วตึกที่ยายอยู่นี่ก็เขาก็จะทุบทิ้งเหมือนกัน ปีนี้เรากลับมาเราต้องมาย้ายขนของย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะว่าเขาจะทุบทิ้ง เขากลัวถล่มอะค่ะ เพราะว่าเหมืองมันอยู่ข้างล่าง กลัวมันถล่ม เวลาเขาระเบิดเหมืองมันก็จะสะเทือนนะคะ ตี 1ตี 2กว่าๆเนี่ยเขาจะระเบิดเหมืองแร่ เราต้องย้ายออก
Some fish are easier to catch than others.
อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ชีวิตของยายก็จะอยู่อย่างเงี้ย ไม่เจอหิมะก็เจอความหนาว แต่ออกข้างนอกก็หนาวนะคะเนี่ย ลมจะแรงนิดหน่อย ลมนิดหน่อย โอ้ยมาแล้ว ตอนนี้ลม อันนี้ลมเริ่มมาแล้ว
Hey, Alfonso, may we please see some more
ก็ประมาณนี้นะคะ เอาบรรยากาศเย็นๆมาลบความร้อนกับที่เมืองไทยมาให้ดู จะได้เย็นๆ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
Slow-mo dog videos? Okay, you got it. Coley, nice catch.
กระเป๋ายังไม่ได้เก็บเลยค่ะ ไม่ได้เก็บกระเป๋าเข้าที่เลย ไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมด ของยังรกรุงรังเลยค่ะ อันนี้ครัว ครัวก็รก <laughs> อันนี้ลูกสาวสามีซื้อดอกไม้มาไว้ให้ มันก็จะประมาณนี้ จะโดนฝนนิดนึง ไอจะโดนน้ำนิดนึง จะประมาณนี้นะคะ ก็ชีวิตยายก็อยู่ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ห้องครัว ห้องครัวก็จะรกรุงรังค่ะ ไม่ได้อยู่หลายเดือน เราต้องมาจัดข้าวจัดของเหนื่อยมาก เดี๋ยววันหลังเราจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ